เฮ้ย ลุงเหรอ นี่ลุงที่ไหนเนี่ย
ลุงต้น
เหรอ
มีอะไร
ทำทรงทำป้าย
ทำไม
ขายที่เหรอ
เอ้าก็ขายที่สิมึงเห็นกูขายขนมครกไงล่ะ
อ้าว ปากอย่างนี้
ไอ้นี่
หน้าวอนสวดอภิธรรมซะแล้วนะ
อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะเว้ย
เฮ้ย
มึงจะไปไหนอ่ะ
ก็มีเงินมา172 ล้าน อยากจะหาที่สักแปลง
มีเยอะเนาะ
ตรงนี้เท่าไหร่
นี่
ตรงนี้เท่าไหร่
ของลุงก็มี ไล่ครึ่ง
เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
270,000 ต้นๆ
กระจอกลุง
ทำไมกระจอกไง
ผมว่ามีทุนมาตั้ง172 ล้านนะ เข้าใจปะเข้าใจปะ
172 ล้านบาทเนี่ยนะ
172 ล้านกีบ
โอ้โห มันก็
เท่าไหร่วะ
200,000 กว่าบาท
อ๋อ
ราคานี่เนี่ยราคานี่ที่ลุงได้เลยนะ
ไม่เป็นไรแต่มันไม่ใช่ประเด็นลุง
ทำไมอ่ะ
คือที่มันแพงเข้าใจปะ ที่มันแพง เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเข้าใจปะ
มันจะแพงยังไงมึงดูยังรอบทิศทาง
ก็ผมดูแล้วไงก็ที่ลุงไงเห็นตามป้ายมัน270,000เดี๋ยว มันเป็นตารางวาละ400 กว่าบาท500 บาทใช่ปะ
461 บาท ไร่นึงก็180,000 กว่า
ไม่มันถูกเกิน
มันไม่ถูก
ผมว่า ไม่น่าใช่นะลุงนะ
มีโฉนดด้วย
แล้วดินอย่างงี้นะ
เอามึง
แล้วดินอย่างงี้
ดินอย่างเงี้ยดูวะ
มันจะไปปลูกอะไรได้ลุง
มันจะปลูกอะไรไม่ได้ยังไงนี่ทุ่งนาทำนาด้วย
ไหน
ปะโถ
เฮ้ย
ปลูกผักปลูก ข้าวปลูก เกษตรกรตกรรม ทำได้ทั่วทำได้ทุกอย่าง
ลิ้นสะดุดนะเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้สักเปียก
มันยังไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นจะ
ผมยังไม่เข้าใจไงว่าถูกแบบนี้ ผมว่าไม่น่าใช่นะ
มันจะไม่ใช่ยังไง
ถ้าถูกแบบนี้ก็ โอ้โหผมว่าแล้วถ้าเดินไฟมา ก็270,000ก็ต้องบวกไปอีก
ไม่มีบวก
300,000
ไม่บวก
น้ำถ้าเดินน้ำมาอีกก็300,000กว่าไม่อยู่
ปลานี่ลุงเดินมาแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ตามท่อตามหลักกันไหม
มีปลาด้วยเหรอ
ปลามีมาแล้ว
เหรอ
อ้าวโธ่
โอ้ย
โฉนดคุดแดงด้วยนะไม่ใช่มาพวกอะไรมา โฉนดคุดดำคุดเขียวไอ้นั่นไม่ใช่นะ
อ๋อ
คุดแดง ตาม ของกรมที่ดินเลย
เหรอ เดี๋ยว ถนนเส้นนี้มันไปไหนเนี่ย
กูอยู่มาตั้ง70-80 ปีกูก็เห็นมันอยู่อย่างเงี้ยมันไปไหนอะ
โอ้โหเดี๋ยวเอาสักป้าบไหมนะเอาสักป้าบไหมเส้นนี้มัน คือมันเป็นถนนอะไรเนี่ยมันทำเองหรือยังไง
ถนนนี้ถนนในโครงการลุงสิ นี่ยาวไปโน่นจนสุดแปลงนู้นมีอยู่เกือบ5 ไร่กับแปลงสุดท้าย
ลุงจะมากวนส้นฟุตไม่ได้นะคือ
<laughs>
ผม ผมมีเงินมาแต่ว่าผมต้องการความชัดเจน
อ่ะ
นะเช็คมาแล้ว
เอกสารที่ลุงให้เองถือไว้นี่ไง
อ้าวให้มาตอนไหนวะ
ตรง ก่อนจะนั่ง
เฮ้ย เมื่อกี้เราเดินกันมาแล้วให้ตอนไหนวะอ๋ออันนี้เหรอ
นี่เลยผังเลย
ผมก็เห็นมันมีแค่1 ไร่ 2 งานนะ ผมอยากจะได้2 งาน 1 ไร่มีหรือเปล่า
มันก็เหมือนกันเองพูดกลับกันทำไมเล่า
อ๋อโอเค ตรงนี้ ได้ข่าวว่าแดนหันคาชัยนาท
หันคาชัยนาท
ใครใหญ่สุด
ภูเขาดิ
อ่ะ ถ้าอย่างนี้ งานที่ผมจะต้องไปสวดอภิธรรมน่าจะต้องมีลุงอยู่ในนั้นไง
ลุงจะไปกินข้าวต้มใช่ไหม
ไม่ลุงจะต้องนอนอยู่ในโรงเป็นข้างๆโรง
เองก็จะ
เข้าใจอยู่ใช่ปะ
ลุงก็เป็นคนอย่างนี้อ่ะ
นู่น เห็นเสาไฟข้างหน้านะ มัน
เอา
ดูช่างห่างไกลเหลือเกินนะลุง
มันจะห่างไกลยังไง โน่นออกไปถนนลาดยาง600 เมตร วิ่งไปตัว อำเภอหันคา ไม่ถึง10 กิโล
ก็ยังไม่ประทับใจ
เอ็งจะเอาอะไรสถานที่ราชการไหมอบต
อบต.อะไร
อบต.เด่นใหญ่1 กิโล
เฮ้ยผมต้องเด่นที่สุดแล้วใหญ่ที่สุดนะใครจะมาเด่นมาใหญ่มาผมล่ะ
นี่ ชื่อของเขาที่ลุงเกิดมาอยู่ตรงนี้เลยเด่นใหญ่
อ๋อ เห็นไหมเป็นคนผมเป็นใจใหญ่เข้าใจปะ
อ่ะ
อ่ะเฮ้ยแถมภูเขาด้วยเหรอ
เอ็งดูไปเลยภูเขาเนี่ยเอ็งดูให้สบายตาไปเลย
ว้าว้าว้าบ้าไปแล้ว
ลุงไม่คิดตังค์ด้วย
เฮ้ย
อ่ะให้ดูกันฟรีๆ
โอเค เฮ้ออย่างนี้ก็ค่อย
เอ็งพูดมากเอ็ง ตกลงร้านก็กีบของเอ็งเนี่ยจะซื้อที่ลุงได้ไหมล่ะ
ก็สนใจอยู่อะแต่ว่าขอดูทรงก่อนละกัน
เฮ้ยไม่ต้องดู
สนใจถ้าผมสนใจมันเหลือกี่แปลง
ตอนเนี้ย ลุงมา ยืนตรงเนี้ยจองมาแล้ว 3มันมี 9 มี9แปลง
เฮ้ย มีทั้งหมดกี่แปลง มี9
เหลือ6แปลง
เฮ้ย
เอาไหมล่ะ
ผมขอสัก ครึ่งแปลงได้ไหม
ครึ่งแปลงไม่แบ่งแล้วมันแบ่งได้ขนาดนี้แล้ว
อ๋อ
มันจะเล็กเกินถ้าแบ่งครึ่งแปลงอ่ะ
ไล่2 งานเท่าไหร่270,000
270,000 กว่าหน่อย
โอนเลยได้ไหม
อ้าวพร้อมก็โอนได้สิ อาโธ
แต่ถ้าเพื่อนผมอะเพื่อนผมสนใจด้วย
รออะไร บอกเพื่อนบอก ญาติพี่น้องมาซื้อได้เลย และ
คอยหน้าคุยหน่อย
ลุงจะมีส่วนลดให้ถมดินให้อีกเอ็งเอาไหมล่ะ
แต่ผมอะคือที่โอเค
อ่ะ
นะแต่ละหน้าลุงกับการแต่งตัวลุงมันดูไม่โอเคไง
ก็ลุงก็แต่งเงี้ยทุกวันน่ะ
ผมพูดตามตรงเลยมันกวนส้นฟุตไงลุง
มาทำนงทำนา อ่ะนี่
ลุงจะมาขายที่แล้วมันไม่ราชการมันไม่แบบไม่ มันไม่ดูดีมันไม่เป็นทางการไม่ได้เฮ้ย
ลุงมีหลวงปู่เข็มมา
นี่
ไม่กลัว
ได้ข่าวว่ารุ่นนี้แม่งบุกดงกล้วยมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ระเบิดเวลา
อย่าพูดอย่างนั้น
โอเคไปแล้ว
เอ้า
สวยว่ะแต่ว่าคิดดูก่อน
เอ้ยอย่าคิดนานนะคิดนานหมดจริงๆนะ หรือใจนั่นโทรมาคุยกับลุงก็ได้ลุงต้นเบอร์โทรเนี่ย
เดี๋ยวโทรมา ไปละ
โอเคไป